สวัสดีกันด้วยครับพบกับรายการ MSDCorona Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นอันเกมรถแข่ง ผมเกิดพศ จำไม่ได้ ทำมั่วมั่วพศนี้มั่วมั่ว หรือผมเผลอลบอันนั้นไป ผมขอตัดคลิปก่อน อ่า <coughs> หลังจาก login เฟซเสร็จก็มากดอันนี้ ถ้ากด login เฟซก็ อันอันนั้นอะไรอ่ะ ก็ได้เพชรห้าร้อยเม็ดอ่า แล้วถ้าไม่ login เฟซก็ได้หมวก ผมเอาห้าร้อยเพชรดีกว่า รถก็ไม่เท่เลยอ่ะ <laughs> รถผมกากจริง น้ำมัน ผมผมจะผมจะขึ้นได้ไหมผมจะขึ้นได้ไหม ได้ไปแล้วน้อง นี่ เอ้ย บุ้ม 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 เซ็งเลย ได้ที่สี่อีกอ้าว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่า <gasps> ผมไม่น่ากดไปเลย ไม่ยอมไม่แซงหรอก ไม่ยอมไม่แซงหรอก <laughs> ไม่ยอมไม่แซงหรอกอะไรล่ะ อ่า คลิปหน้าผมอาจจะโปร เนาะ ลองมาดูก่อนว่ามีโปรป่ะนะ ตัดคลิป ประเด็นว่ามันไม่ไม่มีแบบโปรครับละละละเสียใจเลย <laughs> คันนี้เท่าไหร่อ่ะ อุ้ย ผมไม่ยุ่งกับคนอื่นละ ผมจะ up speed ผมจะ up speed ให้เต็มไปก่อนเลย เอาไว้ผมจะได้ไม่แพ้ใคร ผมจะ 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 ไปที่ให้ไวที่สุดเลย เอ้ย เนื่องจากผม ไวเกินไป รถไม่มีเจ้า น้ำมันผมต้องการน้ำมัน น้ำมัน น้ำมัน เออท่านผู้ชมครับขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ค่อยพูดอะไร หรือพูดมากเกินไป ได้พบสปีดแล้วเข้าเส้นชัยได้ อันดับหนึ่งก็คือใคร ผมคืออันดับสองที่รู้ตอนนี้ผมพัฒนามาหนึ่งขั้นแล้วนะ ต่อไปก่อนไม่ได้ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งครับ ก็มา มาเวลสองละ รัน เล่นจนถึงเวลนี้แล้วผมก็จะ เลิกเล่นอีกตาหนึ่งตานี้ตาสุดท้าย ผมรู้ทำยังไง ขอเล่นตาหนึ่งแก้มือ ขอตัดคลิป มากันแล้ว ผมเด็กเรียนไง เข้ามาเข้ามา ตึ๊ตัวไป เออก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บ๊ายบาย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะคะ บ๊ายบาย